สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะคะ เป็นคลิปความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมิถุนในช่วงเดือนเมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชาวราศีมิถุนนะคะ วันที่จะเป็นการแบ่งตามศาสตร์ตะวันตกนะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ในช่อง description ด้านล่างคำอธิบายใต้คลิปนะคะ ความตั้งใจของผู้อ่านในการมีช่องนี้ก็เพื่อที่เราจะร่วมมือกันในการสร้างความเข้มแข็งให้กับหัวใจของเรานะ ผู้อ่านก็จะส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลายให้กับทุกคนเลยนะคะ พลังงานบวกที่เกิดขึ้นในหัวใจคุณก็จะดึงดูดเรื่องราวดีๆ คนรักดีๆ สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ เรามาดูพลังงานภาพรวมของชาวราศีมิถุนหรือว่าผู้ที่มีลัคนาตรงกับชาวราศีมิถุนนะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ว้าว ต้องร้องว้าวก่อนเลยนะคะ มีสัญญาณ Wheel of Fortune นะ ว้าว นี่คือสัญญาณกงล้อแห่งโชคชะตานะคะ ณ ตอนนี้ชาวราศีมิถุนมีสัญญาณว่าคุณมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบอะไรบางอย่างเปลี่ยนหมุนกงล้อโชคชะตาเลยนะ การเปลี่ยนแปลงนี้จะนำคุณไปสู่ทิศทางของชีวิตในเส้นทางใหม่ที่แฮปปี้มากๆนะคะ มีสัญญาณว่าอะไรที่ยังคลุมเครือไม่ชัดเจน ถ้าเป็นเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ การปรับเปลี่ยนรูปแบบอะไรต่างๆนะคะ ก็จะทำให้เรื่องราวนั้นเปิดเผย มี status สถานะที่จริงจังเปิดเผยดีงามมากขึ้นนะคะ เป็นการรอคอยจังหวะเวลานะคะ แล้วก็มีการวางแผนอนาคตนะ เหมือนตัวชาวราศีมิถุนเองนะคะ มองไปในอนาคตไกลๆนะคะ ว่าจะไปลงหลักปักฐานที่ไหนนะคะ จะลงทุนธุรกิจอะไร เหมือนคุณเริ่มมองเรื่องความมั่นคงของชีวิตนะ อาจจะเป็นชีวิตของตัวคุณเอง หรือว่าชีวิตคู่ก็ได้นะคะ ระหว่างคุณกับเขาแอบมีสัญญาณของคนทางไกลเข้ามาด้วยนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นการสื่อสารผ่านโลกโซเชียลก็ได้นะคะ เป็นการสื่อสารทางไกลนั่นเองนะ ชาวราศีมิถุนน่าจะมีเสน่ห์ เพราะว่าจะมีคนเข้ามาในชีวิตให้คุณได้ศึกษานะคะ มีสัญญาณว่าตัวคุณเองเนี่ยจะต้องมีการการเลือก มีการคิดพิจารณาอะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้าเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็คือหนึ่งในนั้นคือคนที่ใช่นะคะ ก็ต้องใช้ความรอบคอบนะคะ ใช้ความรู้สึกความรัก ใช้สติความใจเย็นนะถ้าเกิดเป็นเรื่องราวของอาชีพหน้าที่การงานนะคะ ก็เหมือนกับว่าคุณจะมีแผนอะไรต่างๆเข้ามาในชีวิตมากมายเลยนะคะ ขอให้ทำด้วยความใจเย็นนะคะ มีสติรอบคอบอะไรประมาณนี้ด้วยเช่นกัน แล้วก็ จัดลำดับความสำคัญนะคะ ทำทีละขั้นตอนนะ ด้วยความใจเย็นจะนำคุณไปสู่ความสำเร็จนะคะ สัญญาณในอนาคตยังเป็นสัญญาณการรอคอยจังหวะเวลาอยู่นะคะ สำหรับชาวราศีมิถุนนะ บางคนอาจจะรอคอยการพบเจอกันนะคะ หรือว่าถ้าเป็นคู่ในความสัมพันธ์นะ อาจจะรอคอยจังหวะเวลาอะไรบางอย่างนะคะ เพื่อให้เกิดความลงตัวในชีวิตคู่หรือว่าในชีวิตอนาคตนั่นเองนะ ผู้อ่านขอดูพลังงานของชาวราศีมิถุนช่วงเดือนเมษายนนะคะ สัญญาณชาวราศีมิถุนบางคนนะคะ อาจจะมีการเดินทางเกิดขึ้นนะคะ มีการตัดสินใจอะไรบางอย่างที่ชัดเจนนะ ถ้าอะไรที่คุณมีการอธิษฐานวอนขอขอพรนะคะ หรือสิ่งที่คุณตั้งใจเนี่ย เหมือนคุณจะมีพลังงานบวกที่จะทำให้เรื่องราวนั้นประสบความสำเร็จนะคะ มีสัญญาณเด่นในเรื่องของหน้าที่การงานด้วยนะคะ ถ้ามีการเดินทางหรือว่ามีอะไรที่เกี่ยวข้องกับทางไกลนะคะ Import Export ออนไลน์อะไรอย่างเงี้ย ก็เหมือนกับว่าจะนำความสำเร็จมาให้คุณนะ ทีนี้สำหรับเรื่องราวของความรักนะ มีสองสัญญาณย่อยเข้ามา มีสอง vibration นะคะ สัญญาณที่หนึ่งก็คือคนคนนั้นในชีวิตของชาวราศีมิถุน เขาอาจจะเป็นคนรักเก่าก็ได้นะ เขาอาจจะเป็นคนรักเก่าหรือเป็นคนที่คุณเคยรู้จักมาก่อนนะคะ รีเทิร์นกลับเข้ามา มาเจอกัน มาคบในความสัมพันธ์นะคะ กับอีกสัญญาณหนึ่งนะคะ vibration หนึ่งก็จะเป็นพลังงานของคนรักใหม่ที่อาจจะมีช่วงอายุช่วงวัยแตกต่างกันก็ได้นะคะ คุยกันกุ๊กกิ๊กหวานแหววอะไรแบบนั้นนะ ว้าวมาก ทีนี้ผู้อ่านขอดูพลังงานของคนคนนั้น คนในความสัมพันธ์ของชาวราศีมิถุนนะ ช่วงเมษา ว้าว คนคนนั้นเขาก็รอคอยจังหวะเวลาที่จะพบเจอกันกับคุณนะคะ เหมือนเขากับคุณน่าจะมีแผนหรืออะไรบางอย่างในอนาคต ถ้าเกิดว่าคุยกันในระดับที่จริงจังเนี่ย เหมือนจะมีการวางแผนบางอย่างในอนาคตร่วมกันด้วยนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่ขยันมากเลยนะ ความขยันความตั้งใจของเขานะคะ จะดึงดูดความสำเร็จเรื่องของหน้าที่การงานการเงินนะ ในหัวใจเขาแอบมีความกังวลหรือสับสนอะไรบางอย่างนะคะ อาจจะมีการตัดสินใจหรือว่ามีความสับสนในเรื่องราวของชีวิตรักอยู่ก็ได้นะ การเลือกการรอคอยการวางแผนอะไรประมาณนี้นะ เหมือนเขาแอบกังวลเล็กๆนะคะ แต่ผู้อ่านเห็นว่าด้วยความที่เขามุ่งมั่นตั้งใจอ่ะ คือเขาขยันนะ ด้วยความที่เขาขยันเนี่ย เหมือนจะดึงดูดความสำเร็จเข้ามาในชีวิต ทำให้อะไรที่แบบกังวลใจอยู่ก็จะลืมๆไปอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็จะมีความตั้งใจมุ่งมั่นนะคะ ผู้อ่านขอดูสถานการณ์ของชาวราศีมิถุนนะคะ กับความสัมพันธ์นะ ช่วงเดือนเมษาเป็นยังไงบ้างนะคะ สัญญาณความขยัน ความตั้งใจ ความมุ่งมั่น ความอดทนขึ้นมาเยอะเลยนะคะ มีสัญญาณออกมาบอกว่าถ้าคุณมั่นใจแล้วนะคะ คุณจะบุกตะลุยทำให้เรื่องราวนั้นสำเร็จนะ แล้วก็ถึงแม้ว่าในหัวใจแอบมีความกังวลหรือกลัวอะไรบางอย่างอยู่บ้าง แต่ความมุ่งมั่นตั้งใจเหมือนแรงฮึดนะคะ ความลุยของเราเนี่ยมานำเนาะ เป็นคนที่ต่อสู้ทุกสถานการณ์จนสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พลังของคุณเนี่ยอลังการมาก มันจะมีแรงดึงดูดมหาศาลมากๆเลยนะคะ ที่จะนำคุณไปสู่ทิศทางความสำเร็จนะ ผู้อ่านขอดูสัญญาณในอนาคตนะคะ ซึ่งเป็นพลังงานของผลลัพธ์นั่นเองนะ สัญญาณเนื้อคู่ขึ้น ว้าว เรียยาวๆนะคะ มีสัญญาณว่าสิ่งที่คุณมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ จะเกิดความสำเร็จในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ถ้าคุณกำลังมุ่งมั่นตั้งใจเรื่องของการสร้างชีวิตคู่นะ คุณก็จะได้ใช้ชีวิตคู่กับเนื้อคู่นั่นเอง ว้าว สัญญาณดีงามนะ ถ้าเกิดคุณตั้งใจที่จะลงทุนทำธุรกิจอะไร ก็มีสัญญาณของการเริ่มต้นการสร้างสิ่งเหล่านั้นให้สำเร็จเป็นขั้นตอนนะคะ เหมือนอะไรที่คุณตั้งใจไว้ในทุกเรื่องของชีวิตนะคะ เหมือนจะมีอะไรบางอย่างเปิดทางนะคะ เหมือนเส้นทางของคุณเนี่ยกำลังเปิดไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นแล้วนะคะ ว้าวมากนะ ผู้อ่านถาม Romance Angel นะคะ ว่าอยากจะบอกอะไรชาวราศีมิถุนช่วงเดือนเมษายนนะ สัญญาณ soulmate ขึ้นมาแสดงว่าขณะนี้ชาวราศีมิถุนนะคะ คุณดึงดูดคู่ soulmate คู่ที่ผูกพันกันลึกซึ้งระดับจิตวิญญาณเข้ามาในชีวิตนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ขอให้คุณดูแลตัวเองมากๆนะคะ เมื่อคุณดูแลตัวเองเนี่ยก็จะไบรท์สดใสมีออร่านะคะ ออร่าของคุณจะดึงดูดคู่นั่นเอง จะมีแรงดึงดูดอะไรบางอย่างให้คู่ soulmate เข้ามาในชีวิตนะ เหมือนกับว่าเขาเห็นคุณแล้วเขาจะรู้สึกปิ๊งคุณมากๆเลย คือเขาก็จะเข้ามาในชีวิตคุณนั่นเองนะคะ อีกอย่างหนึ่งอยากให้ชาวราศีมิถุนนะ ให้คุณเชื่อมั่นและเชื่อใจในความรักนะคะ คุณปลอดภัยที่จะรักนะ และที่สำคัญอยากให้คุณเรียนรู้การแสดงออกถึงความรักด้วย ว้าว ถ้าคุณพบเจอคู่โซเมทของคุณแล้ว ขอให้คุณแสดงออกถึงความรัก หรือว่ามีการบอกรักนะคะ หรือว่าทำอะไรบางอย่างให้เขารู้ว่าคุณก็รู้สึกดีเช่นเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยนะ เป็นการตอบรับ เป็นการเหมือนเชื่อมสัญญาณอะไรประมาณนั้นเลยนะ ทีนี้ผู้อ่านถามจักระซึ่งเป็นไพ่พลังงานนะคะ อยากจะบอกอะไรชาวราศีมิถุนบ้างนะคะ สัญญาณเรื่องการบริหารจัดการการเงินขึ้นมาเด่นมากนะคะ นี่ก็อาจจะเกี่ยวข้องกับอาชีพของคุณก็ได้นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นเรื่องราวของความรักนะ สัญญาณนี้ออกมาบอกว่าขอให้คุณใช้ความรู้สึก ความรู้สึกที่อ่อนโยนของความรักนะคะ ในการพูดคุย ในการคบหาดูใจหรืออะไรก็ตามนะ คนในความสัมพันธ์ของคุณเขาจะรักในสิ่งที่คุณเป็นนะคะ ในตัวตนของคุณนั่นเองนะ อีกสัญญาณหนึ่งนะคะ จักระออกมาบอกว่าชาวราศีมิถุน คุณสามารถส่งต่อกำลังใจ ส่งต่อพลังงานบวก หรือว่ามีการให้คำปรึกษาแก่ผู้คนโดยรอบได้นะคะ สัญญาณพลังนี้จะเชื่อมโยงกับแรงบุญหรือพลังงานบุญนะคะ ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะ จะทำให้คุณค้นพบกัลยาณมิตร ค้นพบคนที่รักคุณจริงๆนะคะ ค้นพบโซลเมทของคุณด้วยนะจะมีแรงดึงดูดมหาศาลมากๆเลยนะคะ เหมือนเป็นพลังที่จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณน่ะ สัญญาณสวยมากนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ จักระออกมาบอกว่าอะไรก็ตามที่ติดค้างในหัวใจคุณนะ ชาวราศีมิถุน อยากให้คุณปลดปล่อย complete ก็คือจบเรื่องราวนั้นไปนะคะ รักตัวเองมากๆนะคะ ดูแลตัวเองมากๆ นี่คือจังหวะเวลาของคุณแล้วนะคะ ที่คุณจะพลิกหมุนโชคชะตานั่นเองนะ ต้องบอกว่าพลังงานดีมากเลยนะ ทีนี้ผู้อ่านถาม Oracle ซึ่งเป็นเป้าหมายแห่งชีวิตนะคะ อยากจะบอกอะไรชาวราศีมิถุนนะ อยากให้คุณมีการอธิษฐานวอนขอขอพรนะคะ ต่อเทวดานางฟ้าประจำตัวนะคะ แล้วพลังงานบวกของคุณจะเชื่อมโยงกับแรงบุญนะ เชื่อมโยงกับพลังงานบุญ เชื่อมโยงกับเทวดานางฟ้าที่จะดึงดูดเรื่องราวความสำเร็จเข้ามานะคะ มีพลังงานบุญค่อนข้างเด่นมากเช่นเดียวกันนะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ อะไรก็ตามที่คุณชอบหรือว่าความถนัดของคุณทักษะของคุณนะ ต้องการการฝึกฝนฝึกปฏิบัตินะคะ จะทำให้คุณเชี่ยวชาญในสิ่งนั้นนะคะ สิ่งที่คุณชอบ สิ่งที่คุณถนัดนะ นี้จะดึงดูดความสำเร็จเข้ามาในชีวิตคุณนะ อีกอย่างหนึ่งเป็นสัญญาณของศิลปะนะคะ เหมือนกับว่าถ้าคุณได้เอาอะไรที่เกี่ยวข้องกับศิลปะเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ จะดึงดูดพลังงานบวก พลังงานที่สวยงาม หรือว่าเอาเข้ามาใช้ในหน้าที่การงานอะไรเงี้ย ก็เหมือนจะเป็นการเปิดทางอะไรบางอย่างนะคะ ที่จะดึงดูดความสดใสความสำเร็จเข้ามานะ ว้าว ผู้อ่านก็ขอส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลายให้กับทุกคนที่เข้าชมคลิปนี้เลยนะคะ ยังไงก็รักษาสุขภาพด้วยนะ ปลอดภัยและปลอดโรคนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ